นุวัฒน์ยิมนะครับคู่นี้ฝ่ายแดงต่อพิกัดน้ำหนักให้1ปอนด์ฝ่ายแดง124ฝ่ายน้ำเงิน125ปอนด์มาดูประวัติของทั้งคู่นะครับฝ่ายแดงจัตุรัส ทรัพย์ปรีดาครับนายวีรวัฒน์ธงชัยชาญ23ปีจากจังหวัดกำแพงเพชรครับ
ครับสำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคู่นี้
เวอร์ของจริงเลยครับที่ ภาครัฐ ให้การส่งเสริมและก็สนับสนุนนะครับกิจกรรม muaythai 5 ยกของแท้ของจริง muaythai ครับต้องราชดำเนินนะครับ ดูประวัติฝ่ายแดงกันต่อนะครับ ก็ปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยทรัพย์ปรีดาแหละครับ56 ครั้งชนะ 47 แพ้ 8 เสมอ 1 ครั้งส่วนฝ่ายน้ำเงินก้องพนัส น.อนุวัฒน์ยิมครับนายณัฐพงศ์สุขสาร 19 ปีจากจังหวัดสุรินทร์ครับหัวหน้าคณะผู้จัดการผู้สนับสนุนท่านเดียวกันครับเสยะเมืองชนคุณอนุวัฒน์พดุงโคตรปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยนอนุวัฒน์ยิมนักชกในดวงใจครับซ้ายดาราครับแชมป์โลกก็คือตะวันฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิม50 ครั้งชนะ 30 แพ้ 17 แล้วก็เสมอ 3 ครั้งครับ
เอาละครับมวยคู่นี้ก็ใช้บริการกันมาครั้งหนึ่งนะครับโอ้ต้นนี่ไปก่อนเลยนะครับ ก้องพนัสนะครับนำไปก่อนนะครับแต่ว่าปลายนี่โอ้มาโดนทางด้านของจัตุรัสเบียดต่อยท้องต่อยหน้าแล้วก็แทงเนื้อเน้นๆนะครับทนไม่ไหวนะครับแต่ว่าระยะหลังนี่ก็ถือว่าก้องพนัสสภาพร่างกายก็เริ่มจะดีวันดีคืนขึ้นมาครับ
ดูเดือดเร้าใจเลยครับคนเคยชนะมา1ครั้งก็ต่อน้ำหนักเพื่อความเหมาะสมให้1ปอนด์นะครับ ทางด้านจัตุรัสมาในพิกัดน้ำหนัก124ปอนด์ครับส่วนก้องพนัสมาในพิกัดน้ำหนัก125ปอนด์ ดูเดือดเร้าใจแน่นอนครับเพราะว่านักสู้ทั้งคู่นี่แม่ประเภทแบบกล้าแลกครับโอ้ซ้ายไปครับทางด้านก้องพนัส สำหรับจัตุรัสนี่ปัจจุบันอายุ23ปีนะครับ นักสู้จากกำแพงเพชรบ้านเดียวกับบุญหลงเลยนะครับแต่ว่าซ้อมอยู่สมุทรปราการครับค่ายมวยทรัพย์ปรีดา ส่วนก้องพนัสนี่นักสู้จากเมืองช้างสุรินทร์โอ้โห เอาละครับว่าเตะหน้าเลยนะครับแข้งซ้ายหน้าของก้องพนัสครับ
โอ้แม่ เล่นเอาเท้าไปแตะๆอย่างนั้นนี่เกมน่าจะเดือดครับ ว่าแล้วถ้าดึงหลบไม่พ้นนี่แอนตาซินแจกนะครับเตะก้านคอศอกกลับเข่าลอยครับนี่แหละครับเอาอีกแล้วแม่ก้องพนัส ว่าตอนนี้จ่อๆแล้วครับรางวัลจากแอนตาซินว่าแต่อย่าเตะเพลินนะอย่าเตะเพลินนะครับจัตุรัสแกรอบวกอยู่โอ้โหดูครับแม่พักสองแบบนี้ตื่นเต้นอีกแล้วครับพี่อาลี
เนี่ยว่าเตือนไป2ครั้งแล้วนะครับลูกดึงนี่ดึงไม่พ้นนะครับลูกแรกนั่นเบาหน่อยแต่ลูก2ก็หนักหน่อยนะครับเอาครับดูนะครับจังหวะดึงดูว่าจะมั่นอกมั่นใจนะครับแต่ว่าพลาดมาไม่ได้ ขยับเข้าไปก็มีหมัดมีศอกอันตรายนะครับชั้นเชิงมวยฝีมือมวยแน่นอนนะครับอยู่กับก้องพนัสแน่แล้วครับจัดจ้านกว่าครับต้นๆนี่นำไปก่อนแน่ครับ
มีคำถามเกิดขึ้นในใจแฟนครับ1ปอนด์มีผลหรือเปล่าครับ ติดตามกันเลยนะครับแล้วก็อย่าลุกไปไหนครับเพราะว่าทั้งคู่นี่อาวุธค่อนข้างจะรุนแรงครับ มีสิทธิ์โอ้โหซ้ายหน้าว่าวันนี้เตรียมซ้ายหน้ามาเป็นพิเศษเลยครับสำหรับก้องพนัส
CPF ประเทศไทยจำกัดมหาชน DTAC True 5G Happiness Express สัญญาณความสุขเร็วแรงทั่วไทย ผลิตภัณฑ์ CP ธุรกิจ 5 ดาว สร้างงานสร้างอาชีพ โทร 02-800-8000 ผลิตภัณฑ์ไฮพอร์คเมนูหมูอร่อยต้องที่ไฮพอร์คบริษัท CP เมจิจำกัด ผลิตภัณฑ์นมเมจิ เจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่าย ขอบคุณ GSV มวยไทย พร้อมด้วยสนามมวยเวทีมวยราชดำเนิน ขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยกที่2เกมนี้เปิดเต็มตัวแล้วนะครับไม่สนแล้วนะครับเบียดเข้าหาเลยนะครับจัตุรัสมีเตะขาต่อยหมัดเอาตีเลยครับเบียดเข้าไปก้องมนัสก็ไม่ตกใจมีหมัดหน้าคอยแย่แล้วก็มีแข้งขวานี่สกัดเอาไว้ตลอดดูว่ามาชกในเกมตั้งรับเอาเริ่มจะนวดไปที่ต้นขานี่เนื้อเน้นๆหลายดอกแล้วเหมือนกันครับ
ดูแล้วไม่น่าครบยกแล้วครับถ้าออกอาวุธกันแบบนี้ตั้งแต่ยก1ยก2นี่ไม่น่าครบยกเลยครับแต่ไม่รู้ว่าใครจะโดนจังหนับก่อนกันครับ ซ้ายหน้าก็ยังดีดรบกวนตลอดนะครับก้องพนัสวันนี้ดูว่าเขาเตรียมซ้ายหน้ามานะครับ เริ่มจะเตะหลุดไปเหมือนกันครับ โอ้ยโดนแข้งขวาไปครับมาแต่ว่าหมัดสวนมาดูในครับจัตุรัสนี่ประเภทในเหนียวหนึบตุ๊กแกเรียกพี่หน้าบ้านแขวนป้ายรับจ้างตีเข่าครับ
นี่ครับชอบแบบไหนครับ จอมดีเดือดนี่ครับอาวุธหลากหลายมาทุกทิศทุกทางก็ต้องแดงเลยครับจัตุรัสว่าแต่อาวุธสวยงามยืนมวยสวยงามครับก็ต้องฝ่ายน้ำเงินครับก้องพนัสนี่แหละครับโอ้โห ดูครับมาจัตุรัสไม่สนครับตัวจริงนี่ต้องเดินอย่างเดียวจัตุรัส
เริ่มจะเจาะยางเข้าไปได้ผลเหมือนกันนะครับโอ้เมานี่แหละครับโอ้ยมานะครับชุดใหญ่ๆทั้งนั้นแล้วนะครับชุดนี้ทั้งหมัดกระโดดเข่าลอยทำยังเมาอยู่นะครับก้องมนัสอยู่ที่จัตุรัสจะเช็คบินได้หรือเปล่านะครับแต่ว่ายังกัดฟันคอยบวกอยู่เหมือนกันเอาโอ้โหมาหนักๆเนื้อๆทั้งนั้นแหละครับชุดนี้
โดนแล้วอาการไม่ดีแล้วเลือดมาแล้วด้วยครับแต่ว่าเรายังไม่เห็นแผล ว่าเป็นเลือดของใครครับเอาก้องพนัสตอนนี้ถอยปูเลงปูเลงครับ แล้วจัตุรัสได้ทีขย่มชุดใหญ่ครับ
ตอนนี้แม่นึกอะไรได้แบบนั้นเลยครับนึกอะไรได้แบบนั้นเลยก้องพนัสโอ้จัตุรัสเอาหมัดมาหมัดมานี่ครับโอ้โหในดูครับ โอ้โห มาคู่เดือดอีกคู่หนึ่งครับนัดประเดิมปี 2567 โอ้ยมาเดี๋ยวก่อนมาเอาตัวรอดให้ได้ก่อนครับมาตอนนี้มรสุมเลยครับก้องพนัส
โอ้โหนี่แหละครับพยายามจะเล่นเกมโอ้แทงหน้าเลยนะครับดอกสุดท้ายนี่เรียบร้อยกรรมการยุติการชกที่2ครับ
โอ้โหนี่ครับ มาย้ำแค้นหล่อเลยครับจัตุรัส ทรัพย์ปรีดา โอ้โห